เชิญยานแห่งน้ำ ข้า
อาจารย์เอ วัดสว่างเชิญครับ
ทุกภาคทุกตาทุกกายทุกสังขารเชิญเชิญเชิญอยู่ในกายหญิงกายชายเชิญ พ่อแก่ทุกภาคทุกตาจงเมตลงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีในพิธีเป่ายันพ่อแก่นักการยันตนี้ด้วยเถิด สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เป็นมงคลมหามงคล มาประสิทธิ์ประสาท ความเป็นมงคลให้แก่ลูกแก่หลานทุกสายญาติบารมี
ส่วนของพวกผมเป็นคนครอบครัวคนพิการก็มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับท่านบ่อยๆแล้วท่านก็เมตตาทุกครั้งที่มีงานก็จะบอกบุญมาตลอดเวลา ก็ศรัทธาท่านในพิธีกรรมต่างๆ คนไทยก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยเรื่องของศาสนาด้วย ผมก็เป็นคนทั้งเชื่อด้วยและก็ศาสนาด้วยไปคู่กันครับ
วันนี้เรามาไหว้เทพฤาษีหรือว่าพ่อแก่ ซึ่งในวงการศิลปินเนี่ยเราเคารพและก็ศรัทธาศิลปินทุกแขนงเลยนะคะ จะเคารพและศรัทธาพ่อแก่หรือเทพฤาษีท่านเป็นผู้วิเศษที่สามารถชุบเสกได้เนรมิตได้ทุกอย่างเลยค่ะ ในสิ่งที่เราปรารถนา คนคนนั้นต้องมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะขยันหมั่นเพียรด้วยนะผู้ที่อยู่ในกรอบศีลธรรมคุณงามความดีนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขอพรกับพ่อแก่หรือว่าฤาษีนั้นประสบความสำเร็จก็ได้โอกาสมากราบหลวงพ่อแป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์ด้วยนะคะ
ครับผมสัญญาพรนารายณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นมงคลกับชีวิตมากเลย คือศิลปินไม่ว่าทุกแขนงไหนก็แล้วแต่นะฮะจะต้องมาบูชากราบไหว้พ่อปู่ขอพรท่านให้มีชื่อเสียงโด่งดังให้ทำมาหากินค้าขายขึ้น ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคร้ายภัยเวรที่สิงในร่างกายเราด้วยครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ